ก็ได้น้ำเชื้อมา
อ๋อแล้วก็ฝังในแฟน
ตอนนี้ก็ยังฟรีซไว้อยู่ค่ะ
อ๋อ
ยังมีอยู่ที่คลินิกอยู่
แล้วก็ตั้งครรภ์
ใช่ค่ะ
เก้าเดือนเข้าสู่กระบวนการเหมือนคนปกติ
สามครั้งกว่าลูกคนแรกจะติดค่ะ
อืม
ครั้งแรก ครั้งแรกไม่ติด ครั้งที่สองไข่ดันไปอยู่นอกนอกมดลูกอะค่ะอยู่ผิดตำแหน่ง
อืมอืม
ก็เลยต้องแล้วก็แท้ง จนมาครั้งที่สามถึงได้น้องชิชามา
อืม
ตั้งท้องปุ๊บได้สามเดือนหนูเริ่มวางแผนกันแล้วว่าจะให้ลูกเรียนโรงเรียนอะไรดี
โอ้จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาปลอดภัยแล้ว
อ่า
พอพ้นสามเดือน เพราะว่าเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะเสี่ยงคือสามเดือนแรกกับสามเดือนหลัง
เออ
ก็คือช่วงหนึ่งสองสามกับเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเนี่ยคือห่วงเรื่องภาวะท้องคลอดก่อนกำหนด
เออเออเออ อืมอืมอืม
เพราะว่าเขามีภาวะเบาหวาน
ตอนนี้เรามีบุตรกี่คนแล้วครับ
สองค่ะ
ด้วยใช้แบบนี้ โอ
หล้อดแก้วทั้งสองคนคนคนที่สองเนี่ยรอบเดียวติดเลย
อืมก็เป็นคุณแนน
ใช่เพราะว่าคนแรกอะที่ติดยากเพราะแนน
ที่
take ฮอร์โมนเพศชายมาตั้งแต่
อ่า
อายุสิบห้า
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยกลายเป็นคนไม่มีประจำเดือน
อ่า
คุณหมอก็เลยต้องไปกระตุ้นฮอร์โมนใหม่ทำอะไรใหม่จนประจำเดือนมาปกติแล้วถึงจะ
อ่าอ่า
เข้ากระบวนการกัน
อืมโอเค แล้วคุณอุ๋ยมีปัญหาสุขภาพด้วยใช่ไหม
หนูว่ามีภาวะเครียด
อืม
แล้วเวลาหนูเครียดเนี่ยหนูก็จะมีหัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะ
อืมอืม
หนูก็เลยถึงยิ่งมองว่า เราจะต้องมีเงินหนูก็ยังโฟกัสเรื่องเดิมว่าถ้าเรามีเงินเรารักษาเราจะได้อยู่กับลูกนานๆแต่ก่อนหนูไม่รักษาตัวเองนะคะจนมีลูกเราก็เลยมองแล้วว่า ไม่ได้ละ ฉันจะมานั่งรถเข็นแล้วไปเที่ยวกับลูกหรือฉันจะนั่งรถเข็นแล้ววันที่ลูกไปรับปริญญาหรือทำอะไรก็แล้วแต่ประสงค์ มันไม่โอเค เราก็อยากจะวิ่งเล่นกับลูกอยากจะแบบอยู่ในทุกช่วงของเขาเพราะว่าวันหนึ่งที่เขาเข้าสู่วัยรุ่น เขาก็จะไปมีชีวิตของเขาแหละเพราะเราอะให้เขาเกิดมาแต่เราไม่ใช่เจ้าของชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราจะดึงเขาอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ได้เด็กมีช่วงวัยเด็กแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบเราค่อยๆ อยู่กับเขาไปเรื่อยๆ เราค่อยคืนชีวิตให้เขา
คุณอุ๋ยอ่านหนังสือไหมอ่านหนังสือไหม
ทุกวันนี้ไม่มีเวลาแล้วค่ะอ่านนิทานลูกแทน แล้วก็ฟังการ์ตูนกับลูก
อืม ดังนั้นชีวิตเราเนี่ยตื่นมา
เช้ามา
ก็ลูกเลยมั้งเตียง
ใช่หกโมงหกโมงครึ่งตื่นมาปุ๊บเคลียร์ตัวเองอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จทำอาหารให้ลูกกินบนรถเพราะอุ๋ยไม่ได้
ส่ง
fix เหมือนบ้านอื่นว่าลูกฉันจะต้องกินข้าวบนโต๊ะอาหารเท่านั้นบนรถก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
อืม
เพราะฉะนั้นครึ่งชั่วโมงที่เดินทางไปโรงเรียนเอาเวลาตรงนั้น เปิดเพลงฟังกับลูกให้ลูกกินข้าวป้อนข้าวลูกใช้เวลาตรงนั้น แล้วพอเสร็จปุ๊บเจ็ดโมงเนี่ยชิชาจะตื่นอาบน้ำแต่งตัวคนโตเสร็จอุ๋ยก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวคนเล็กต่อส่วนพี่แนนเขาก็จะเคลียร์ตัวเขาเองเตรียมของลูกขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปส่งลูกอย่างนี้ทุกวัน
แล้วแล้วทั้งวันทำอะไรฮะแล้วเวลาส่งลูกเสร็จทำอะไรฮะ
แล้วพอกลับมา กลับมาก็จะมาอยู่กับตัวเล็กป้อนข้าวตัวเล็กเก้าโมงเนี่ยตัวเล็กจะกินข้าวแหละ
อ่า อืม
กินข้าวเสร็จอุ๋ยก็จะมีช่วงเที่ยงก็ บางวันจะทำอาหารไปให้อาโกอาโกของพี่แนนที่เขาเดินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปดูไปพูดคุยกับแกเพราะคนแก่ก็ต้องการลูกหลาน
อืม อืมอืม
แล้วพอช่วงบ่ายๆก็จะไปรับชิชา ทีเนี้ยเราก็จะถามว่าชิชาค่ะวันนี้คุณอยากเรียนอะไรมามี่ค่ะหนูชอบสัตว์หนูอยากเรียนขี่ม้าได้เลยลูก หนูลองทำได้ทุกอย่างที่หนูอยากทำเพื่อที่เขาจะค้นเจอตัวเองได้เร็วที่สุด
อืม
ไม่เหมือนสมัยหนูจะโดนผู้ใหญ่มองว่า ห้ามเรียนอันนี้นะ ห้ามเรียนร้องเพลงห้าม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 จนคนน่ะ รู้ตัวเองช้า พอยิ่งเรารู้ตัวเองช้าเท่าไหร่อ่ะ เราจะไม่มีจุดโฟกัส บางคนห้าสิบแล้วยังไม่รู้เลยว่าฉันชอบอะไร ฉันถนัดอะไร
อืม
ยิ่งเราค้นตัวเองเร็วเท่าไหร่ นั่นคือข้อดีของเราเองและลูกเราในอนาคต
อืม
เพราะหนูบอกแล้วว่าหนูตอนนี้หนูหาเงินจากบ้านเช่า จากมีการแบบเริ่มมีผู้ใหญ่เมตตา เริ่มสอนเกี่ยวกับอสังหาเล็กๆน้อยๆ หนูก็เลยค่อยๆออม คุณหมอถามหนูว่าหนูออมเงินยังไงใช่ไหมคะ หนูจะแบ่งเก็บ พอสมมติเราได้เงินมาแสนหนึ่งเนี้ย หนูจะแบ่งแล้วว่าออมเท่านี้ ใช้ฟุ่มเฟือยเท่านี้ ใช้ยามฉุกเฉิน แล้วก็มีไปเที่ยวและเอาไว้ลงทุน เราจะแบ่งเลย
อืม แล้วพวกนี้ได้เรียนไหมของพวกนี้การวางแผน
ไม่ได้เรียนค่ะ ศึกษาจากผู้ใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
โชคดีที่มีพี่ชายคนหนึ่ง เขาเป็นเหมือนเจ้าของโรงงานบะหมี่ แต่คุณหมอเชื่อว่าเขาทำตัวแบบเหมือนคนปกติแต่งตัวธรรมดา
อืม
ไม่ได้แบรนด์เนมจ๋าไม่ได้อะไรเลย
อืมอืม
หนูก็มองเขาแล้วเขาก็บอกว่า มึงรู้ไหมก็คือเป็น แอล จี บี ที
เออ
คุณแม่จะสอนนะลูก เวลาหนูได้เงินมาเนี่ย หนูต้องออมส่วนหนึ่งเก็บไว้ลงทุนอนาคตส่วนหนึ่ง ยามเราเจ็บป่วยก็คือก้อนฉุกเฉินส่วนหนึ่ง และเราต้องมีไว้ฟุ่มเฟือยส่วนหนึ่ง เพราะเราทำงานมาเหนื่อย เหนื่อยปุ๊บเราก็จะต้องหาความสุขให้กับตัวเรา อย่างอุ๋ยกับแนนตอนไม่มีลูกเนี่ย การเที่ยวต่างจังหวัดคือความสุขของเรา สมมติว่าอุ๋ยกับแนนจะถืออย่างนี้ ถ้าเราอยากไปเที่ยว เราก็ต้องพักที่ดีๆ เพราะถ้าพักที่ไม่ดีเรานอนอยู่บ้านก็ได้
อืม
อย่างอย่างถ้าอุ๋ยมีเงินแสนอุ๋ยถึงจะพักหลักพัน แต่ถ้าอุ๋ยมีห้าแสนอุ๋ยสามารถพักหลักหมื่นได้ อุ๋ยจะแบ่งเงินแบบนี้
อืม อืม
อุ๋ยเป็นคนกลัวความจน
อืม
เพราะอุ๋ยกับแนนเป็นอาสาสมัครด้วย แล้วเราได้เคยลงพื้นที่ตอนโควิดรอบแรก คุณหมอเชื่อไหมว่าสิ่งที่ฝังใจหนูอย่างหนึ่งที่หนูเห็นคือ คนที่เขาแบบมีฐานะค่อนข้างแบบล่างแล้ว บางคนดันเจอพิการซ้ำซ้อนในตัวเอง
อืมอืม
เจออะไรที่มันแบบหนูคาใจว่าโลกใบนี้ทำไมมัน
โหดร้าย
ส่วนคนรวยก็รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วก็รวยแล้วรวยอีก
เออ
จนหนูไปศึกษาว่าทำไมคนรวยเขาถึงรวยแล้วรวยอีก เพราะเวลาที่เขาได้เงินมา ต่อให้เขาอยากได้รถพอชหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่เอาเงินที่เขาได้มาตอนนั้นไปซื้อเลย แต่เขาจะเอาเงินก้อนนั้นอะแบ่งเก็บออมไว้เพื่อจะซื้อกลับไปลงทุนต่อยอดไปเรื่อยๆเหมือนเขาใช้เงินทำงานจนส่วนที่เขาออมมันเต็มแล้วเขาถึงจะไปซื้อสิ่งที่เขาอยากได้เขาก็เลยไม่มีวันจนเขาเลยรวยขึ้นแล้วหนูก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมอืม
หนูก็เลยทำแบบนั้นบ้าง
การที่เราคุยเรื่องเงินอย่างเงี้ยบางคนเขาว่าว่าเราเป็นคนหน้าเงินไหม
มีบอกโอ๊ยทำไมขี้งกจังเลย
อืม
หนูก็เลยมองว่าอย่าลืมนะว่าวันที่เราลำบากอะ วันที่เราเคยโดนแบบ เรามีการผิดพลาดทางบริหารนิดหน่อยแล้วโดนภาษีย้อนหลังอะ คุณไม่ได้อยู่ในช่วงชีวิตเราตรงนั้นนะ แล้วทำไมวันเนี้ยเราเริ่มประสบความสำเร็จอะ คุณถึงแบบอยากจะเข้ามาในชีวิตเราทั้งๆที่แบบ มันมันหนูจะพูดยังไงเดี๋ยวมันจะแรงไป
ตัดได้ครับพูดได้
ก็ก็คือเหมือนว่า ตอนที่เราลำบากแค่โทรมาถามอะคุณยังไม่เคยเลยแต่พอเราแบบมีทุกอย่างแล้ว
อืม
ขอยืมเงินหน่อยสิ
อืมอืม ก็เป็นสัจธรรมนะเรื่องพวกนี้พี่ว่า
ใช่ซึ่งหนูหนูชัดเจนกับเพื่อนหนูทุกคนว่า อย่ามีปัญหาเรื่องเงินกันเลยถ้าอยากจะคบกันยาว
อืม อืม ครับดีครับ ก็ผมก็เอง ผู้ใหญ่คนหนึ่งก็จะสอนเสมอ ช่วยคือการให้ไปเลยไม่ต้องให้ยืม ให้แล้วจบเราทำใจได้แต่ยืมแล้วต้องตามเดี๋ยวจะเสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์
ๆขอเลยดีกว่า
อืม เหตุผลที่ผมถามเพราะว่าผมก็เคยสัมผัสกับบางสังคมที่ พอเราพูดเรื่องวางแผนการเงินหรือ ความมั่นคงเนี่ย แต่อาจจะมองว่าเอ๊ะอันนี้ห่วงแต่เงิน มุ่งแต่เงิน ซึ่งจริง ผมก็อยากให้เขา คือคนที่เขา คนที่เขาวางแผนชีวิตหรือวางแผนความมั่นคง แน่นอนเขาต้องคุยเรื่องเงินเพราะมันต้องใช้เงินในการขับเคลื่อน แต่ว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเนี่ยขี้งกหรือใจใหญ่ก็ต้องดูตอนที่ ตอนที่เขาให้ ผมว่านะ แต่เอานะมันมันไม่ใช่ทุกคนนะคนก็จะมองเฉพาะตอนที่เขาต้องการจะมอง
ใช่
วันไหนที่เขา ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมอง เขาก็จะไปมองไม่มองในสิ่งที่เราเป็น
แต่ก่อนหนูอะเครียดไปหมดค่ะคนนั้นว่าเรามาอย่างเงี้ยบางคนถึงขั้นว่าหนูว่าปัญญาอ่อนจะคิดอะไรถึงอนาคตห้าปีสิบปีหนูโดนมาหมดหนูก็เลยบอกว่า
อืม
คุณอย่าลืมนะว่าเวลามันไปเร็วแล้วมันไม่ย้อนกลับนะ แล้วคุณอย่ามาพูดนะว่ารู้อย่างนี้วันนั้นน่าทำแบบนี้คำเนี้ยมันฝังไว้ในใจหนูเลยว่า <coughs> รู้อย่างเงี้ยวันนั้นน่ะไม่น่าเลย มันมันสอนหนูเลยนะคำเนี้ย เพราะว่าเราเคยพลาด มีน้องคนนึงถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผิวอยากทำอะไรอยากกลับไปเรียนเพราะสิ่งที่พ่อแม่ขอไม่มีอะไรเลยนอกจากเรียนให้จบ
อืม
แล้วหนูก็ยังพูดว่ารู้อย่างนี้ตอนนั้นไม่น่าเลย คำนี้นะหนูฝากไปเลยว่ารู้อย่างนี้วันนั้นไม่น่าแบบ
พี่ก็แบก คำว่าเวลาเนี่ย พี่ก็โดนอย่างนี้เหมือนกันเลย มันมีช่วงหนึ่งในโค้งชีวิตที่พี่ทุ่มอะไรกับอะไรบางอย่าง ทุ่มเนี่ยบางทีเราทุ่มใจทุ่มกายนะ แต่เราไม่ได้ เราไม่ได้ถอยมาหนึ่งก้าวแล้วมาคิดเลยว่าเราอยู่จุดไหนตอนนี้ ความมั่นคงเราอยู่ไหน อนาคตเราจะไปไหน ไม่ได้คิดเราทุ่ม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  จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมก็บังเอิญไปอ่านและไปฟัง คนคนหนึ่งที่ผมติดตาม มันก็มีหัวข้อเรื่องเวลา ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตเรามักจะคิดว่าเรามีเวลา คือของผู้ที่ฟังดูมันก็อาจจะมันก็เป็นเรื่องเบสิกนะ แต่บางครั้งบางเวลากับบางคนคำพูดพวกนี้มันโดน พอมันโดนเราเนี่ยเราฉุกคิดขึ้นมาทันทีเลยว่าเออเราคิดว่าภาษาอังกฤษเราเรียก you don't you have time you don't have time in the world คือแป๊บๆเนี่ยหันมาดูอีกทีสี่สิบละเอ้าตายละเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเนี่ยเอ้ยเวลาเวลามันผ่านไปเร็วเอ้ยเราไม่มีอะไรความมั่นคงเราเอ้ยอนาคตลูกเราอะไรเงี้ย ตอนนั้นยังอยู่แบบ ตึกแถวอยู่เลยผมอ่ะ ก็ก็กลับตัวทันทีเลยภายในหนึ่งเดือนว่าเอ้ยไม่ได้ ใช่ครับเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนพอทุ่มแรงทุ่มกายเนี่ยมักจะลืมว่ามันผ่านไปแล้วผ่านไปเลย ผมก็อยากฝากวัยรุ่นนะฮะยังมีอีกหลายคนนะ ที่ คือเข้าใจแหละก็เป็นเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่เขาคิดว่า ทำงาน ไม่งกเที่ยวด้วยเก็บประสบการณ์ด้วยเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ ผมก็ยังเชื่อในโอ s คูลคือการแบบโบราณอยู่ คือทำงาน ขยันทำงาน ขยันออม ขยันวางแผนชีวิต เที่ยวควบคู่กันไป แล้วก็เหมือนที่อุ๋ยพูดเลยครับ ไม่ใช่ว่ามีแสนแล้วจะใช้แสน มีแสนก็อาจจะอยู่ได้ถึงหมื่น แต่ถ้ามีหมื่นก็อยู่หลักพัน ก็ต้องดูทิศทางลมดูกระเป๋าเราเสมอ ก็อย่าเพิ่งใช้เกินตัว คุณอุ๋ยเชื่อเรื่องรวยง่ายไหมปัจจุบันที่เขาพูดเรื่องรวยง่ายรวยเร็วอะไรอย่างเงี้ย อืม
หนูไม่หนูหนูขอไม่เชื่อเพราะว่า มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะคุณหมอ เพราะว่าอย่างอย่างอ่ะง่ายๆอย่างที่เขาโปรโมทกันว่าขายครีมหรือขายออนไลน์แล้วแบบรวยเร็วภายในหกเดือนมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างมีต้นทุน
ครับ คุณอุ๋ยเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จเนี่ย อะไร เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญทั้งคู่นะ แต่สำคัญกว่า อันที่หนึ่งคือ บุคลิก mindset อันที่สองคือการศึกษาและประสบการณ์
mindset ค่ะอย่างที่หนูพูดตั้งแต่แรกว่าการศึกษาเราศึกษาได้ตอนไหนก็ได้ศึกษาจากรอบตัวก็ได้แต่ถ้าเรามีจุดโฟกัสที่ไม่มั่นคงมันเป็น mindset แย่ๆอะ มันมันมันไปไม่ได้แน่นอนอย่างอย่างถ้าจะทำงานกับหนูเนี้ยถ้า mindset คุณบ้งคือหนูไม่เอาเลยนะแบบ หนูไม่โอเคแบบหรือจะแบบมองโลกในแง่ลบอย่างเงี้ยหนูว่าไม่โอเค
คุณอุ๋ยรู้สึกว่า generation คุณอุ๋ยเนี่ย เวลาเขาสบตากันเวลาเขาคุยกันอ่ะเขาเข้าถึงกันง่ายไหมหรือกลายเป็นปัญหาสังคมคือคนเวลาคุยกันมองหน้ากันเนี่ยแทบจะคุยกันไม่ค่อยได้แต่เวลาคุยกันผ่านไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียคุยกันเป็นบรรทัดเลย คนถนัด ที่จะคุยผ่านโซเชียลมากกว่าถนัดคุยกัน face to face หรือเราเรียก face to face communication คุณอุ๋ยเจอปัญหานี้ในรุ่น generation เราไหม ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิท
ถ้าถ้าถ้าตัวหนู ถ้าตัวหนูหนูชอบคุยแบบต่อหน้ามากกว่าเพราะบางทีการพิมพ์บางทีเราพิมพ์ตกหล่นหรือบางทีอะ
อืม
ถ้าเราโทรคุยแล้วน้ำเสียงอะกับการที่เจอหนูว่าเจอหน้ากันแล้วคุยกันแบบนี้ดีกว่าด้วยความที่อุ๋ยอะเป็นคนชอบคุยต่อหน้ามากกว่าที่จะคุยโทรศัพท์หรือจะพิมพ์แชท
อืม อืม
บางทีแชทมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะคุณหมอแบบถามอีกอย่างตอบอีกอย่างอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบบางทีหนูอะถ้าส่วนตัวหนูนะหงุดหงิดแต่ถ้าสำหรับบางคนเขาอาจจะสะดวกแบบนี้ก็ได้
อืมอ่าแล้วคิดว่า generation หลังๆเขาเขาเทไปทางไหนคุยกัน face to face
ออนไลน์แน่นอนค่ะ
อืมแล้วคิดว่ามองว่ามันเป็นภัยไหม
ถ้าสำหรับหนูถ้าเอาไปใช้ในถูกทางไม่เป็นภัยเป็นประโยชน์แน่นอน
ผมไม่รู้คุณหนุ่ยรู้สึกยังไงแต่ผมรู้สึกอย่างนี้ว่า ปัจจุบันวัยรุ่นน่ะที่ผมเจอเนี่ย หรือวัยวัยกลางคนอย่างเงี้ย skill ในการคุยกัน face to face เนี่ยหรือการแก้ปัญหาเนี่ยยาก พอมีปัญหาหรืออะไรขัดกันจะคุยกันผ่านไลน์มากกว่า เพื่อที่จะลด ลดเขาเรียกว่าลดการกระแทก
ลดการกระทบกระทั่งกัน
การอ่าซึ่งซึ่งกลายเป็นว่า skill ในการคุยกันหรือเราเรียก อี คิว ในการคุยกันแบบไม่ต้องกระทบเนี่ยน้อยลง ไปเรื่อยๆเลยกลายเป็นว่าสังคมเนี่ยปัจจุบันไม่ชอบคุยกัน face to face ชอบคุยกันผ่านโซเชียลมากกว่าพิมพ์กันมากกว่า ซึ่งมันอนาคตผมมองว่าอาจจะลำบาก อาจจะนะอาจจะอันนี้มุมมองผมอาจจะทำให้คนเนี่ย skill การ การรู้จักกัน หรือการเข้าใจมนุษย์มันจะห่างไปเรื่อยๆเพราะว่าผมว่ามันไม่มีอะไรทดแทนการคุยกัน ผมถึงเชื่อเรื่องพอดแคสต์ผมถึงเชื่อเรื่อง การนั่งคุยกันมากกว่าการเขียนหรือการอัด เสียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อันนี้หนูหนูแชร์ได้ไหมเจอกับตัวเลยถ้าคุณหมอถามแบบนี้เมื่อกี้หนูอาจจะแบบว่ายังงงๆกับคำถามอย่างเวลาเราพิมพ์เพื่อนเราตอบมาอย่างเฮ้ยมันเข้าใจที่เราพูดปะวะ
อืม อืมอืม
แล้วมันจะกลายเป็นเถียงกันไปเรื่อยๆคือ พิมพ์ออกมาแต่สิ่งที่เราจะสื่อสารอะเราไม่เห็นหน้ากันเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
เราก็เลยว่าหนูใช้วิธีนี้เลยนะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเจอกันเลยแล้วเราคุยกัน
อืม อืม ครับ
การเจอหน้าการคุยกันต่อหน้าไม่ได้แปลว่าเราจะต้องปะทะกันเสมอไป คุณจะรู้ได้ไงว่าขณะที่เขาพิมพ์เขาไม่ได้ด่าคุณอยู่ลับหลัง
อืม
จริงไหมคะคุณหมอถ้าคนมันมีปัญหากันอยู่อ่ะมาคุยเราค่อยๆมาปรับเราได้เจอหน้ากันอย่างเงี้ยเราได้รู้เลยว่า บางบางคนน่ะเขาบอกว่าสายตามันบอกมันบอกทุกอย่างนะคะ หนูเชื่อแบบนั้น
เห็นด้วย
คุยกันดีกว่าค่อยๆคุยกัน
เห็นด้วย เห็นด้วยครับดีดีครับถ้าอุ๋ยเข้าใจตรงนี้ได้ตั้งแต่อายุนี้ก็น่าจะไปได้ไกลมากเท่าที่ผมมองนะครับอืมดีครับดีครับก็ขอให้
ค่ะ จริงเหรอ
ขอให้พัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมรู้สึกนะครับ สุดท้าย มองตัวเองอนาคตยังไง
มองตัวเองอนาคตยังไง
อนาคตของเราวาดภาพปิดตา
อ๋อ
เราอยากอยู่ที่ไหนล้อมรอบด้วยใคร มีความมั่นคงอย่างไร แล้วจะแก่อย่างไรเกษียณอย่างไร
หนูตั้งใจไว้เลยว่าเกษียณตอนวัยห้าสิบค่ะหนูคุยกันแล้วว่าเราหาเงินมาตั้งแต่ยี่สิบห้า ห้าสิบหนูหยุดแล้วเพราะเป็นเจนที่ลูกหนูเรียนจบพอดีก็จะให้ลูกเขาขึ้นแล้วหนูก็จะไปเที่ยว เที่ยวในที่ที่เราอยากจะไปแต่ก่อนที่หนูจะหยุดเนี่ยหนูจะต้องมีบ้านพักตากอากาศให้ได้ก่อน
ไอ้ยะ
หนูมองเชียงใหม่ไว้ อยากเป็นเจ้าของไร่ส้มแล้วจะทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆก็ถ้าหนูดีลนี้สำเร็จหนูก็น่าจะไปเริ่มทำเลย
อืมเป็นความฝันของทุกคนนะ
ใช่เพราะว่าบ้านปลายอยู่เมืองอยู่ในเมืองมันทั้งฝุ่นทั้งมลภาวะ
ครับเป็นความฝันของทุกคนว่าอยากจะมีบ้านตากอากาศเป็นของตัวเอง แต่คนที่มีแล้ว <laughs> ก็จะกลับไปถามว่าเอ๊ะเราไม่น่ามีเลยนะเพราะว่าการมีบ้านอันนี้ที่มุมมองผมการมีบ้านพวกนี้มันก็คือเหมือนมีลูกเลย มันดูแลมันออกแรงเยอะมากยิ่งถ้ามัน เหมือนภาษาคนจีนเขาไกลมือไกลเท้ายิ่งไกลกับเราเมื่อไหร่โอ้โหมันยิ่งออกแรงมาก
หนูไปอยู่นั่นเลยค่ะเพราะลูกหนูเรียนจบแล้วหนูวางแผนชีวิตกันไว้แล้วว่า
โอเค ก็คือ move เลย
เราห้าสิบ ใช่ค่ะ move เลยแล้วก็ส่วนลูกเนี่ยเขาจะอยู่กรุงเทพหรือจะไปอยู่กับเราอันนั้น
อืม สิทธิ์ของเขา
เคารพการตัดสินใจของเขาเพราะเขาโตพอบรรลุนิติภาวะแล้ว
อืมอนาคตยังอยากอยู่เมืองไทยไหมหรืออยากไปอยู่ประเทศต่างประเทศ
ไม่เลยค่ะต้องอยู่ไทยค่ะ
เพราะอะไร
จริงๆอ่ะเหรอเพราะอะไรหนึ่งเลยหนูอ่ะไม่ได้ภาษา แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาชีวิตหนูแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่าอยู่ประเทศไทยแล้วมันโอเค
อุปสรรคอืม อืม
ทั้งเรื่องการกินโรงพยาบาล
อืม
เพื่อน
ครับ
หลายๆอย่างสภาพแวดล้อมเพราะเราไปอยู่ที่นู่นเราอย่าลืมว่าอะไรอะไรหลายอย่างมันมันไม่ใช่ตัวเราหนูคิดว่าอะไรที่มันเป็นเราดีกว่ามันคือความสุข
ครับ ครับ จริงครับประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ ต้นๆเลยนะที่เหมาะแก่การเกษียณคุณค่า เงินทรัพยากรธรรมชาติเราถนนหนทาง แล้วก็ระเบียบ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็คนยัง nice อยู่ ดีครับเห็นด้วยครับ อ้าวสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงวัยรุ่นที่ยัง ยังไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือยัง หมดเวลาไปกับการเที่ยว การเล่นเกม
สั้นๆเลยค่ะว่าเปลี่ยน mindset แล้วเราจะเจอสังคมใหม่เปิดใจให้กว้าง เพราะไม่งั้นคุณจะจมอยู่กับคำว่ารู้อย่างนี้วันนั้น ไม่น่า แค่นี้เลยค่ะเพราะวัยรุ่นสมัยนี้หาเงินเก่งเด็กสมัยนี้หาเงินเก่งตั้งแต่มปลายแล้วนะคะพอมปลายปุ๊บเขาเริ่มแล้วบริหารเงิน
อืม ขอบคุณน้องอุ๋ยมากที่สละเวลามานะครับก็ผมว่า ผมว่าหลายคนที่ฟังนะครับถ้าฟังจนจบ น่าจะเป็นจุดกระตุ้นให้กับเราคลิปนี้ผมตั้งใจทำสำหรับวัยสามสิบหรือยี่สิบห้าก็ได้ครับหรือคนที่เริ่ม จบมหาลัยหรือยังไม่เข้าก็ได้ครับ สำหรับรุ่นน้องที่ฟังพี่อุ๋ยก็เป็นตัวอย่างที่อย่างที่แกเคยพูดว่าแกเละกับชีวิตมามาก <laughs> นะครับแต่ว่าก็กลับลำทัน พอกลับลำก็มีโฟกัสชัดเจนพี่อุ๋ยก็เป็นตัวอย่างคนหนึ่งที่อย่างที่พี่พูดไปก็คือค่อนข้างเคลียร์ แต่ยอมรับครับมันไม่ได้มีทุกคนที่เคลียร์แบบนี้แต่เราไม่จำเป็นต้องเหมือนพี่อุ๋ย นะครับแค่เรารู้ว่าทิศทางเราหรือกรอบชีวิตเราจะไปทางไหนแค่นั้นเดี๋ยวมันก็เปิดประตูนะครับ ขอบคุณคุณอุ๋ยอีกทีนะครับสำหรับ ผม หมอชวนคุยพอดแคสต์ปัญหาสุขภาพและ mindset สุขภาพและปัญหาสังคม คุยกับคนที่เก่งกว่าผมคนที่ผมคิดว่ามีดีกว่าผม มาแบ่งปันบนเวทีนี้ คนต่อไปจะเป็นใครติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับคุณหนุ่ยสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ